พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตฟังลำโพงนั่งลงสักหน่อยครับพี่น้องท่านประธานแขกผู้มีเกียรติเพิ่นยืนทาเบิงอยู่เนาะอ่ะขออนุญาตครับ
โอ้ พวกเสิงเฮา โอมนะโม พุทโธเป็นข่าว วอนไหวเจ้า องค์พญาแถน อยู่ เมืองแม่นสวรรค์สันฟ้า ขอลงมาโปกกังเนื้อเสียง ทางถูกเทียนลูกหลานแต่งพอ เฮียน้ำนอมเมืองยะโสธร ขึ้นสลอนเมืองนกท่ายา พายต่อพายมาแวมายา เที นเขตทางผู้ไทยงามเลือ เมตประเสริฐเกษตรกรรมงามหลาย เดินมาไกลไหวผู้ทำพระ แหล่งธรรมศาสนาหกเฮือ คนลือเรื่องเมืองแบ่งบ่ว่า รับประทานแตงหวานอร่อย บ่ด่างพ้อยบุญบังไฟเฮาเอ๋ย มามือนี้สิก่อนเฮเป็นขบวน ให้ได้มวนได้เสื่อนน้ำตา เสพเสียงสันของพันเมืองบา
หมู่12ขอเสียงไงเร็ว
ผู้ดินผู้สิบสอง ตามคันลองลูกหลานเฮ็ดไว้ พอได้ใส่บุญใส่งาน
รถแห่จอดได้เลยนะครับจอดตรงนั้นได้เลยนะครับ
สืบตำนานพาเดงนางอาย ว่าแล้วได้จะได้แต่งดี ป่าเพณีโบราณนานเข้า เอามาเว้าใส่กันมือนี้ ละว่าอีสานพากันเดือดร้อน จ้างได้ป้อนขอมาขอปู บัวมาโฮมมาโฮมดาเตือ
รถแห่ถอยออกไปจอดอีกก็ได้นะครับอย่าไปกระทบกับขบวนเซิง
หน่วยแห
กรรมการดูอยู่ครับ
บังไฟแสนห้วยแหนองค์หา บังไฟใหญ่โกดลานเป็นเกิ ให้เขาลือทั่วแดนทั่วแคว้น เห็นหวยแห่ละเวทแต่งสมมา เบิกลีลาหมู่มวลเฮาเสือ ตุ่มเปิดเปิงกระทงควันกระทงมา ขอ ละโทษน้ำเจ้าจากโบ พอได้โยกใส่เสียงดนตรี ยินแค่นปีละเสียงตีกลองพอ โอ้ โห โอ้โห โอ้ โอ้
ขอเสียงกองเชียร์หมู่12ได้แล้ว อุ้ยคือมาหลายแถบัดนี้ เหลียงอุยหุยวันบักทุเรียนหมอนทองบัดนี้ ฮึด สร้างสรรค์ในจังหวะถัดไปพี่ดอก นี่รถขบวนบังไฟสวยงามจากพี่น้องบรรพุดินกระจอดแล้วองค์พญานาคกับเชิดฉาย พ้นน้ำให้พี่ให้น้องและน้องท่ามีความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ขอบพระคุณศิลปินผู้กาบเซิงในวันนี้ น้องลีโอ โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อ้าวให้เกียรติในการขับเซิงกาบเซิงในเบอร์นี้เสียงปรบมือน้องลีโอพร้อมกับคู่คิง น้องลีโอกับเป็นตะเบิงอยู่ดอกพี่น้องคู่คิงออกมาบัดนี้ มันเป็นบักมี่หลุดขวดบัดนี้ ฮึด พี่น้องหมู่12สู่ นี่คือศิลปะภาคพื้นอีสานพี่น้องเสียงพิณเสียงแคน ประเพณีสืบห้อยตาว่าห้อยปูเซิงบังไฟ ขอผลจากองค์พญาแถน หมู่12ท่านผู้ใหญ่สมบัติอาสาดี หลังจากขบวนนี้แล้วเสร็จขออนุญาตรวมทุกขบวน พี่น้อง รวมทุกขบวนเฉพาะนางรำนะครับ นางรำแต่ละหมู่บ้าน รวมเพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานในพิธี ในการเปิดงานในวันนี้ครับ เสียงขบวนแฟนซี่จากหมู่12ได้แล้ว อันเสือสีม่วงแม่นสาวมงบ่นั้นมันจะทั้งมงทั้งดอยคุณบอก แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
โอ้ยอ่อนซ่อนนี่อาจารย์นันตีเอ้ยตำบลสามแยกเฮา อ่อนซ่อนวัฒนธรรมเนาะอาจารย์นันตีเนาะ พี่น้องเฮาก็มาเบิดอำเภอเลิงคุณบ่นี่
ศิลปะดูแลพี่ดูแลน้องโดยเฉพาะสืบสานวัฒนธรรมความเป็นอีสานขนาดแท้
ท่านตรงศีลเพิ่นบอกว่าตั้งแต่เพิ่นมาอยู่อำเภอเลิงนี่มื้อนี่ละคนหลายที่สุดแล้วบุญบั้งไฟเพิ่นว่า โอ้ยเอาคักเอาแน่
แม่นอย่างบัดนางล่ำเด่นห้องบัดเสียขาวๆนั่นผู้บอย
เมื่อนี่หมู่12มาในถวยฟ้าพญาแถนนางล่ำเด่นมหันคือขี่กันคาก
โอ้
เอากันล่ำถวายพญาแถนเนาะ
มีหอดขี่แค่ขากล่ำได้อยู่บนบ่อมูนี่
กันละเลยนั่นน่ะใส่ชุดสีขาวนั่งอยู่หันนั่น
ตบมือนั่น
เออนั่นแหละขี่กันคากเนี่ยน่ะ
ยิ้มหรือถ่ากินแมงเมาน่ะ อุ้ยคือเห็ดดีแต่บ้าน
นี่อีนั่งอยู่ทางกลางนี่กำลังฟ้อนอยู่นี่ใส่หมวกนี่
อันนี้คือพญาแถนตี
เป็นร่างทรงเนี่ยน่ะนั่น
โอ้
คันมือธรรมดามันถือถุงยาง
มือวันศีลเด้
ถือถุงแลน
โอ้ยพี่บ้าตัวนั้น
น้องตุ้ยนะคะกับน้องมดงามจากโรงพยาบาลไทยเจริญวันนี้มาร่วมสร้างสีสันให้กับเรา
นี่ผู้ใส่แว่นตาอยู่หน้าขบวนนี่แม่นไผ่บัดนี้คู่บอย
อันนี้คือน้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะคะ
โอ้นี่บอน้องลีโอโตสดสดบอนี่
แมนหลังจากน้องลีโอแล้วก็สิเป็นพญาคันคากได้บัดนี้
อีกตัวหนึ่ง
เอออีกตัวหนึ่ง
อุ้ย คือเอามาหลายแถวบ้านนี่
ไว้เพิ่นหลายเนาะ
ขอเสียงกองเชียร์หมู่12นะเร็ว ผู้ใดมาหมู่12ศรีสนาอันดับหนึ่งขอเสียงนะ
โอ้ยผู้นำซุ่มซ่นเพิ่นเต็มที่แห้งเด้อมือนี้เด้อ บ่ว่าสิเป็นพ่อผู้ใหญ่สมบัติอาสาดีคุณแม่เอียง เอ้ยมาดามเขียวก็เต็มที่เนาะ
เต็ม steam เนี่ยพี่ปูยูเทิร์น คณะกลองยาวก็มีการแปรขบวน คณะนางรำก็มีการแปรริ้วขบวน นี่คือขบวนสืบสานวัฒนธรรมพี่น้อง หลากหลายศิลปะภาคพื้นอีสานแสงสีเสียงอื่นใด ให้พี่ให้น้องได้ชมกัน
เพิ่นว่าเกิดอยู่ภาคใด ประเทศไหนกับบ่ซ้ำอยู่ภาคอีสานประเทศไทยได้อาจารย์นัตตี
แม่นครับ
จะเป็นมวนคักมวนแน่เพิ่นว่า
อีสานนี่12 เดือนกับ14ประเพณี ฮีต12คือ12 เดือนคอง14คือคันลองปฏิบัติใน12 เดือน14ประเพณีอีแม่
เอา พี่น้องสมสะอาดขอเสียงสมสะอาดยุคใหม่หน่อยเร็ว
โดยเฉพาะกลองยาวในดีกรีแชมป์ของจังหวัดยโสธร กลองยาวดีกรีแชมป์สมสะอาดยุคใหม่
นี่คือกองยาวอำเภอเลิงของเฮาครับผม ความสุดยอดร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเราครับกับประเพณีบุญบั้งไฟเทศบาลตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรประจำปี 2568 ครับ
สำหรับพิธีเปิดก็จะเป็นใช้คณะกลองยาวของสมสะอาดยุคใหม่
ใช่แล้วครับ
เป็นคณะกลองยาวที่เปิดประเพณีขบวนทั้ง7ขบวนก็จะรวมกันในสนามแห่งนี้ เฉพาะนางรำนะครับเฉพาะนางรำ แม่นผู้ซอยกุ้งอยู่บ่อยู่หัวขบวน
ใส่ แม่น่ะน้องผู้ซอยกุ้งเมื่อนี่ตลาดฮอดบ่ขายของ
คือตบมือบ่แห้งนะหมู่
<laughs> เอ้ย เครื่องดื่มสู่กำลังอาจเสียบ่ฮอดเพิ่นมา
เอาละพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดในขบวนสุดท้ายขบวนที่7ในวันนี้ ขบวนจากบ้านภูดินหมู่ที่12หลังจากนั้นพี่น้องสิเบิ่งการร่วมพลังทั้ง7ขบวน ที่จะรำต้อนรับท่านประธานในพิธี
โอ้ย สวัสดีพี่ น้อ
นี่ถ้าจบเพิ่นกันยกมือแท้แน่เพิ่นบอกว่าหนึ่งเท่านั้น
ง
ขบวนนี้ขออนุญาตดื่มน้ำแล้วก็ตั้งขบวนเลยนะครับ เพราะเราจะจัดขบวนทั้ง7ริ้วขบวนที่สนามแห่งนี้เฉพาะนางรำเท่านั้น เราจะร่วมพิธีการพิธีเปิดโดยใช้กองยาวจากสมสะอาดยุคใหม่ เป็นผู้บรรเลงในส่วนของลำดับพิธีการพิธีเปิดครับผม
ใช่แล้วครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับ ท่านชาญชัยสอนศรีวิชัยครับ ประธานในพิธีนะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติกับอำเภอเลิงของเราครับ กับเทศบาลตำบลสามแยก วันนี้ท่านเป็นพิธีเปิดให้กับเรานะครับ อาจารย์นัตตี้
ครับผม หลังจากทุกขบวนพร้อมจะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติบนเวทีครับ เพื่อเข้าสู่บรรยากาศของลำดับพิธีการพิธีเปิด ถ้าออกกับสวยกับงามคือกันพี่น้องหมู่12ขอเสียงกองเชียร์พี่น้องหมู่12นะเร็ว วิ มาเฮ็ดดีแท้บัดนี้
ท่านพ่อใหญ่สมบัติประเทศดีตัวครับอัน ท่านผู้นำชุมชนเอียงเพิ่น